สวัสดีตอนบ่ายของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ค่ะทุกคน ตอนนี้ปิ่นกำลังแว้นมอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนทุกคนรู้ไหม ทุกคนจะไม่คุ้นทางแน่เลยค่ะ เพราะว่าปิ่นก็ไม่ค่อยมาแถวนี้เหมือนกัน ปิ่นกำลังจะมุ่งหน้าไปทางอ่าวมะขามค่ะ แถวแหลมพันวานะคะทุกคน แต่ว่าจะไปไม่ถึงนะ ทุกคนตามปิ่นมาค่ะ วันนี้ปิ่นแว้นมอเตอร์ไซค์มาแบบมาเที่ยวไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมาก่อนเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะแว้นไปเรื่อยๆค่ะ แต่ทุกคนเห็นตึกสีชมพูนี้ไหม เดี๋ยวปิ่นจะเลี้ยวขวาเข้ามาค่ะ คุ้นๆไหมคะทุกคน มันคือทางที่ปิ่นเคยไปกินร้านอาหารชิลริมเลอะค่ะ คลิปก่อนๆหน้านี้นะ ปิ่นมาทางนี้ค่ะ นี่เลี้ยวซ้ายไปเลย มันจะมาทางที่ปิ่นเคยมา มันจะสั่นๆหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าปิ่นแว้นมอเตอร์ไซค์มา นี่นี่ไงชิลริมเลขวามือ แต่เราจะไม่เข้าไป เราจะตรงไปค่ะทุกคน สืบเนื่องมาจากอะไรรู้ไหมที่ปิ่นมาวันนี้ค่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะทุกคนเห็นคลิปปิ่นไหม ที่ปิ่นไปเดินแหลมกระทิงแล้วปิ่นไปไม่ถึงจุดหมายอ่ะ เพราะปิ่นฟิตร่างกายไม่มากพอ ปกติช่วงนี้นะ ปิ่นจะต้องหาร้านอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วก็แบบว่าไปชวนเพื่อนไปนั่งกินเลย แต่หลังจากที่ปิ่นกลับมาจากแหลมกระทิงนะ โนเลย ปิ่นเปลี่ยนความตั้งใจ ปิ่นจะมาแว้นหาที่ออกกำลังกายทุกคน มากันค่ะ มากัน มาดูแหล่งที่ปิ่นอยากจะมาเดินแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกาย ขวามือนี่ทุกคน ทุกคนดูขวามือนะ เห็นไหมมันมีฟุตบาท มันมีฟุตบาท แล้วมันก็มีทะเลให้เราดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขวามือฟุตบาทเนี่ย ทุกคนดีมากเลยเนี่ย ปิ่นจะมาจ็อกกิ้งแถวนี้ แล้วที่นี่คืออะไรรู้ไหม มันมีที่จอดรถให้ด้วยค่ะ มันมีที่จอดรถให้ด้วย โอ้โห ดูดิทุกคนเนี่ย ปิ่นจะมาวิ่ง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  ปิ่นมาดูสถานที่ ไปดูกันคืออะไร เห็นไหม คืออะไรเอ่ย อ๋อ คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูมีศาลาด้วยอ่ะ เขาคือจุดชมวิวเขาขาดนั่นเองทุกคน ดูสิ มันจะทำให้ปิ่นรู้สึกว่าไม่ได้ออกกำลังกายไง เพราะว่าเราจะเดินหรือว่าจ็อกกิ้งไปเรื่อยๆ แล้วเราดูวิวดูอะไรอย่างเงี้ย มันจะเพลินน่ะ มันจะดึงดูดให้ปิ่นแบบเดินได้มากขึ้น ยาวนานขึ้น นี่ทุกคนสวยไหม ที่นี่คือจุดชมวิวเขาขาด แล้วทุกคนเห็นไหมฟุตบาทเขาดีมากเลยเนี่ย ฟุตบาทเนี่ย เราก็จ็อกกิ้ง จ็อกกิ้ง จ็อกกิ้งเลียบทะเล โอ้โห เนี่ย ที่จอดรถก็สะดวกสบายทุกคนดูดิ ถนนหนทางก็ดีเห็นไหม ไม่ขรุขระไม่อะไร ฟุตบาทก็ perfect โอ้โห มีวิวด้วยเห็นไหมทุกคน วิ่งตรงไปเนี่ย ไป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 เรื่อยๆ โอ้โห ดูดิ มันเหมาะสำหรับที่ปิ่นจะมาออกกำลังกายมากๆเลย ดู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  วิวก็โอ้โหสุดยอดนี่ไง จุดชมวิว Khao Khad View Point อีกแห่งหนึ่งของภูเก็ตค่ะทุกคนดูสิ วิวเขาอะอุ้ยนี่แหละนี่แหละที่ปิ่นจะแว้นมอเตอร์ไซค์มาดูอะเพราะปิ่นไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วนะ รู้สึกว่าเจ็ดปีได้แล้วทุกคน เจ็ดแปด ปีแล้วปิ่นเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อนอะ แล้วปิ่นก็มองหาไงนั่งคิดนอนคิด ฉันจะต้องไปฟิตร่างกายวอร์มร่างกายแล้วจะไปพิชิตแหลมกระทิงอีกครั้งหนึ่ง ต้องหาแหล่งที่ออกกำลังกายปิ่นนึกถึงเขาขาดค่ะ เห็นไหม ก็เลยแว้นมอเตอร์ไซค์มาดูเนี่ยทุกคน โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ เห็นไหม ฟุตบาทเขาดีมากเลย ปิ่นจะต้องจอดรถไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง เดี๋ยวปิ่นจะเล็งนะ จอดรถไว้ตรงนี้แล้วเราก็วิ่งไปกลับหนึ่งรอบนี่เหนื่อยพอดีแหละทุกคน แล้วดูวิวดิ โอเค ลงตัวละ แต่ว่าทุกคนปิ่นตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่ง ปิ่นเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าที่นี่มันมีหอชมวิวเขาขาดด้วยทุกคน ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ไหนๆก็มาละ เดี๋ยวทุกคนไปดูอีกคลิปหนึ่งปิ่นแล้วกันนะ ไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวไป ไปค่ะ ไปอีกคลิปหนึ่งนะ